ไม่สวยทำออนไลน์ได้ไหม แน่นอนค่ะ หลายคนกังวลเรื่องความสวยหรือความไม่สวยจึงไม่กล้าออกมาทำออนไลน์ เราไม่สวยอย่างเขา นี่แหละค่ะ คือธรรมชาติของโลกใบนี้ ไม่มีใครซ้ำกันค่ะ ไม่มีใครสวยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นความสวยคือความต่างของแต่ละคนค่ะ เราไม่ได้ดูดีแบบเขา ไม่เป็นไรค่ะ ความดูดีสามารถพัฒนาขึ้นได้ เรียนรู้ขึ้นได้ และเราจะเพิ่มทักษะเอาความเก่งของเรานี่แหละค่ะทำให้เราดูดีขึ้นมาได้ และเราจะทำให้เราเก่งขึ้นได้อย่างไร ใช่ค่ะ มันคือการฝึก มันคือการพัฒนา ความมั่นใจจะทำให้เราดูดี เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาจากสิ่งที่เรารักค่ะ แล้วเราจะทำมันได้ดี แล้วพัฒนาขึ้นได้อีกค่ะ เราจะดูดีเพราะเรามั่นใจค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์ หรืออยากจะเข้ามาทำออนไลน์ เก่งอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มแบบไหน มาค่ะ ครูอ้อม Supatsorn พร้อมที่จะทำให้คุณมั่นใจและสร้างรายได้จากออนไลน์ ทักมาที่เพจครูอ้อม Supatsorn หรือไลน์ที่ครูอ้อมให้ไว้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ รักและส่งพลังค่ะ ครูอ้อม Supatsorn